แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะนะคะ กรณีที่ มีคนพูดนะคะถึงการตัดสิน นายกแพทองธารที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้
Groups that we're dealing with.
นะคะ แต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะก็คือจะคงจะมีการไปให้ ข้อมูลหรืออะไรเงี้ยนะคะก็มีคนบอกว่าถ้าแพทองธารไม่ไป นะคะศาลเนี่ยก็อาจจะตัดสินให้ผิด ดิฉันกำลังจะบอกว่า มึงไปรู้แทนศาลได้ยังไงคะ นะคะ แล้วการที่ศาลจะตัดสินผิดหรือถูกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ข้อมูลหลักฐานเลยฮะ มันอยู่ที่ความพอใจเหรอฮะ คนเหล่านี้ที่พูดออกมาดักคอบอกว่าตุลาการห้าคนได้รับถุงขนม เดี๋ยวค่อยดูจะมีการตัดสินนู่นนี่นั่นนี่คือดิฉันบอกว่ามันเป็นการ คือพูดง่ายๆว่าดักคอตีปลาหน้าใสนั่นแหละ นะคะคือคุณทำอย่างนี้เพื่ออะไร ทำอย่างนี้คือพูดง่ายๆว่ากลัวนั่นเอง ขณะสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยนะคะเงียบไปหลายวัน วันนี้ออกมาพูดถึงหนังสือ Getting to Yes นะคะดิฉันไม่รู้อ่านอ่านถูกหรือเปล่านะ Get Getting to Yes แกะคำชี้แจงต่อศาลของอุ๊งอิ๊งมันจะบังเอิญเกินไปไหมดิฉันจะบอกไอ้หยุ่นอย่างนี้ค่ะ เสียดายนะคะ มึงมึงมึงโตมาจนป่านนี้ นะตัวมึงเองก็เป็นคนที่มีลูก ถ้าสมมุติว่าแพทองธารจะต้องไปแกะเอาคำชี้แจงจากหนังสือจากอะไรที่ไหนก็แล้วแต่มันเรื่องของเขาค่ะมึงจะเสือกทำไมคะ ทุกวันนี้มึงเสือกจนผมเนี่ยไม่กล้างอกบนหัวมึงแล้วเนี่ยนะคะ มึงยังไม่เลิกเสือกกับเขาอีกเหรอ คือตกลงมึงเป็นเจ้ากรรมนายเวรตระกูลชินวัตรหรือยังไงคือมึงแขวะเขาทั้งพ่อทั้งลูกอ่ะ มึงเป็นหาอะไรคะ ทำเป็นมารู้ดี ว่าเขาไปแกะเอาจากตรงนั้นตรงนี้มาไม่แปลกค่ะ นะคะเพราะเขาไม่ได้เคยบอกว่าอันนี้เขาคิดเอง นะส่วนที่มึงบอกว่ามันคือความบันเทิงที่น่าทึ่งก็ทึ่งไปเถอะค่ะไอ้โลน นะมึงจะต้องล้านเลี่ยนอย่างเงี้ยไปจนตายละค่ะ ไม่มีโอกาสที่ผมจะงอกบนหัวมึงละค่ะ นะมึงเป็นคนอิจฉาริษยาจนผมแม่งไม่กล้างอกออกมาจากหนังหัวมึงอ่ะ อืมนะ เสร็จแล้ว มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง นะหลังจากที่พรรคสีน้ำเงิน กรณีหัวสว หลังๆมานะคะเขาก็จะมีการเอาริ้วล้อออกมาพูดถึงประเด็นของอ่าโฉนดที่ดินกฎหมายอะไรนู่นนี่นั่นแม้กระทั่งทนายล่าสุดของเขากระโดงเนี่ย ก็ปรากฏว่านะคะเคยนั่งอยู่ตรงนั้นตรงนี้ แล้วแม้กระทั่งคนที่เป็นกกตหรือคนที่เข้าไปนั่งในองค์กรอิสระนะคะดิฉันก็แปลกใจมากเลยว่าสัดส่วนของมันทำไมคนเหล่านี้มาจากผู้ว่ากันซะส่วนใหญ่ นึกออกไหมคะว่าผู้ว่ามันเป็นคนของใคร มันมีเสียงเล่าลือมานานแล้วว่าผู้ว่าเนี่ยนะส่วนใหญ่เป็นผู้ว่าสีน้ำเงิน เพราะเขาอยู่ในอำนาจมาหลายปีเป็นรัฐบาลหลายปีวางรากฐานกันเอาไว้
The groups that we're dealing with now.
ทีนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเวลาที่คุณแต่งตั้งใครเข้าไปนะคะคนก็จะไปขุดดูคุณสมบัติว่าคนเหล่านั้นเป็นใครมาจากไหน มันก็เลยเกิดโป๊ะแตกเอ๊ะกันขึ้นมานะคะว่าอ้าว นะทำไมถึงเป็นคนพวกนี้ล่ะ ทำไมจะต้องเป็นคนนี้ นะคะ เมื่อวานนี้กรรมการสรรหาองค์กรอิสระเขาไปนัดสัมภาษณ์และลงมติเห็นชอบนะคะที่จะให้เสนอชื่อบุคคลที่จะเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต แทนนายอิทธิพลบุญประคองประธานกกตและสันทัศน์สิริอนันต์ไพบูลย์ที่หมดวาระไปเมื่อวันที่สิบสองนะคะ ไปเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ย ทีนี้เขาก็มีการสรรหา ก็มีมติเลือกอนันต์สุวรรณรัตน์อดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และณรงค์รักร้อยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เสนอชื่อเข้าดำรงตำแหน่งคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกตแทน โดยรายชื่อดังกล่าวจะถูกส่งไปให้สมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่จะให้ความเห็นชอบต่อไปนั่นคือหมายความว่าสวชุดนี้ จะทำการโหวตสองคนนี้ นะคะอนันต์สุวรรณรัตน์เนี่ยเป็นอดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะตอนนี้อายุหกสิบห้าปีเป็นผู้สมัครกกตรายแรกในการคัดสรรในการสรรหาครั้งนี้ อ่าในในการสรรหาของสวชุดนี้ด้วย อนันต์เนี่ยนะฮะมีประวัติการทำงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาโดยตลอด เคยดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรในปีห้าสอง เป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงในปีห้าสามต่อมาก็เข้ารับการดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมหม่อนไหม ในปีห้าหกจากนั้นปีห้าเจ็ดถูกย้ายให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมวิชาการเกษตรต่อมานะคะในปีห้าแปดถูกย้ายอีกครั้งให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการข้าว และเข้ารับการดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระหว่างปีหกหนึ่งถึงหกสาม เป็นตำแหน่งสุดท้ายก่อนเข้ารับราชการสรรหานะก่อนเข้ารับการสรรหาเป็นกกตในครั้งนี้ ที่มาที่ไปเอ๊ะกันไหมคะ นะ ส่วนณรงค์รักร้อยเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นะคะคนนี้เนี่ยอายุหกสิบสองเคยเป็นผู้สมัครเข้ารับการสรรหาเพื่อดำรงตำแหน่งปปชในเดือนพฤศจิกาหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีประวัติการทำงานท้องถิ่นโดดเด่นและเป็นผู้สำเร็จหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรหรือวปอรุ่นที่หกสิบ เคยดำรงตำแหน่งสำคัญได้แก่เป็นปลัดอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ในปีสามหนึ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ในปีห้าแปด และรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีในปีห้าเก้า ต่อมาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดครั้งแรกที่จังหวัดอุทัยธานี นะคะ ซึ่งที่อุทัยธานี ก็คือปีหกหนึ่ง โดยการรับตำแหน่งที่เกือบสามปีจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มนัญญาไทยเศรษฐ์ น้องสาวของชาดาไทยเศรษฐ์ได้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานี
The Danish groups that
นะคะปีหกสี่ถูกโยกย้ายให้มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นตำแหน่งสุดท้ายก่อนเข้ารับการสรรหาให้ดำรงตำแหน่งกกตในครั้งนี้จำกันได้ไหมคะว่าสมุทรสาครเกิดเหตุการณ์ระบาดแพร่ระบาดของโควิดครั้งใหญ่ นะคะแล้วทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตอนนั้นเนี่ยนะคะติดโควิดโอ้โหเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด นะคะดังนั้นเนี่ยคนนี้แหละค่ะที่ย้ายเข้าไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครแทนแทนคุณวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่ย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการอ่างทองก่อนที่จะได้เป็นสวในปีหกเจ็ด สองคนนี้ มองเห็นความเชื่อมโยงไหมคะ นะคะดิฉันบอกว่าไม่อยากพูดมากนะคะไม่พูดเยอะเจ็บคอ พวกเราทุกคนเนี่ยที่ตามการเมืองดิฉันเชื่อว่าแค่นี้ต่อจิ๊กซอกันต่อจิ๊กซอกันได้ นะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของงูเห่า งูเห่าวันนี้นะคะทั้งหมดแปดตัว ซึ่งดิฉันมองว่าวันนี้นะตามรัฐธรรมนูญถ้าจะโทษต้องโทษรัฐธรรมนูญ นะคะที่เปิดโอกาสให้มีงูเห่าเข้ามานะซึ่งคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะสามคนที่สามตัวที่เป็นงูเห่าหน้าใหม่ก็คืออนันต์ผลอำนวยนะอันนี้มาจากพลังประชารัฐ แล้วก็ปริญญาเลิกเลิกราย ก็มาจากกำแพงกำแพงเพชรพลังประชารัฐเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือประภาเฮงไพบูลย์ คนนี้เป็นภูมิใจไทยค่ะ มาจากกาฬสินธุ์ค่ะพรรคภูมิใจไทยส่วนหน้าเดิมๆนะคะก็มาจากพรรคไทยสร้างไทย นะคะแล้วก็พรรคประชาชน คนที่ไม่ลงมติก็มีวันมูฮัมหมัดนอนอมทานะคะแล้วก็ที่วันรัฐอังกินัน พลเอกประวิตรแล้วก็ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ทีนี้ดิฉันบอกว่า ในการที่ปูดออกมาว่าจะมีการซื้อเสียงซื้อมือไปโหวตเพื่อที่จะให้ผ่านงบประมาณ วันนี้เป็นไงคะ วันนี้ไม่ต้องซื้อค่ะ แล้วถ้าซื้อดิฉันบอกว่าการที่คุณจะบอกว่าคุณมีราคาตัวละตั้งสิบล้านเนี่ย ถืออันนี้ดิฉันบอกว่าต้องแจ้งสคบนะคะ นะสคบก็คืออ่าองค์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 การคุ้มครองผู้ผู้ผู้บริโภค <laughs> นะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าคุณน่ะตั้งราคาเกินจริงแพงเกินเหตุนะคะไม่เหมาะสม มันไม่ควรจะถึงสิบล้านแล้วค่ะนะคะดิฉันบอกว่าหลักเอาหลักแค่สองสามล้านนี่มันก็ก็หรูแล้วค่ะยกมือครั้งเดียวใครจะให้มึงตั้งสิบล้านคะ แล้วเสียงเขาพอแล้ว ก็ดิฉันถึงได้บอกไงคะบอกว่าพอบอกว่ามีการซื้อเสียง มีคลิปเสียงที่มีการล่อซื้อเสียงเนี่ย ก็อยากสงสัยเหมือนกันว่าตกลงใครล่อใคร พอสิริกัญญาพูดอย่างนี้นะในรายการสรยุทธ์ดิฉันรู้สึกเลยค่ะดิฉันนึกไปถึงตอนที่เขาบอกว่าได้เสียงสวครบแล้วในการที่จะมีการโหวตและเขาจะได้เป็นรัฐบาล สุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นค่ะ ไม่เคยพูดอะไรแล้วมันเป็นไปตามนั้นเลยคือคือจริงๆถามจริงๆเถอะค่ะว่ามาเล่นการเมืองเนี่ย
Groups that we're dealing with.
แล้วเป็นอย่างนี้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยไม่รู้จักอายบ้างเหรอคะ จะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกเมื่อไหร่ นะคะ เพราะนั้นเนี่ยนะ มาอีกคนหนึ่ง นะ คนนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นต้นเรื่องของการที่มีข่าว ว่ามีคนโทรมานะคะ จะให้ไปโหวตโดยให้เงิน สิบ สิบล้าน นะคะ คนนี้เป็นสสของพรรค